อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าเอ่อเพื่อนๆนะครับก็ ทำนิพนธ์กันมาเยอะแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมีเอ่อครีมนะครับที่มาช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อเรียกว่า คือพอเราใกล้ช่วง defense แล้วนะครับ เราจะต้องเจอ พบหน้ากับอาจารย์นะครับ ต้อง present ให้อาจารย์ดูนะครับว่านิพนธ์เราเนี่ยเป็นอย่างไร แต่ว่า ถ้าเกิดว่า เรานะครับไม่ดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ บางคนเนี่ยทำนิพนธ์จนหน้าเนี่ยโทรมนะครับ หน้าดำคล้ำเครียดกันไปเลยนะครับ วันนี้เนี่ย เราเลยเอ่อมี ครีมนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลองใช้กันดูนะครับ เผื่อวัน defense หน้าตาจะได้สดใสนะครับ แล้วก็พร้อมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับเราก็มีนี่ครับ เห็นไหมครับ POND'S Flawless White นะครับ อ่า มาให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้กันนะครับ ก็ เนี่ยก็คือพอ เอ่อเครียดๆนะครับ นั่ง ดูรายการ Jaidee TV ไปนะครับ แล้วก็แบบ เอ่อเขาเห็น เห็นคุณพลอยนะครับ เขาก็ไปใช้กันนะครับว่าเออเนี่ยมันดีดีอย่างนี้ นะครับ แต่ว่า เอ่อคือถามว่าเคยอยากลองใช้ไหม POND'S Flawless คือก็เคยใช้นะครับ แต่ว่า ไปไปมาก็เปลี่ยนไปใช้ เอ่ออีกยี่ห้อหนึ่งดีกว่า นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ผู้หญิงจะใช้กันเยอะนะครับ POND'S Flawless White นะครับ อันนี้จะเป็นแบบซองเอ่อราคา สิบสอง บาทนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ก็ ลองใช้ดูครับว่าราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็คือจริงๆไม่ใช่คนใช้เครื่องสำอางราคาถูกครับ แต่ว่า เออนี่ก็ลองมาใช้ดูนะครับ ก็เห็นคุณพลอยบอกว่าเออใช้ได้จริงๆอะไรเงี้ย ตัวเราเองก็มีจุดด่างดำนะครับตรง อืม นี่เดี๋ยววันนี้ก็ต้องนั่งทำนิพนธ์ต่อนะครับ ก็รู้สึกว่าเวลา defense ใกล้เข้ามาแล้วก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าปล่อยให้ตัวเองหน้าโทรมนะครับ ก็ต้อง บำรุงกันนิดนึงนะครับอ่า ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ อ่าแล้วก็บำรุงตัวเองด้วยเอ่อ POND'S Flawless White นะครับ นี่นะครับ ครับก็วันนี้ก็มี อย่าลืมนะครับวัน defense นะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองหน้าโทรมนะครับ ขอบคุณครับ